ที่แรกบ้านตรงนี้ แต่แรกบ้านตรงนี้ก็ไม่ใช่กี่หลังที่ ก็ประมาณราวๆสัก ราวๆ10 หลัง เรื่อง10 หลังครับ ซึ่งนั่นก็ทยอยมาทยอยมามากันมากันเรื่อยเลยก็มาอยู่ตรงนี้หมด
ช่วยเอาบ้านอยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่ให้รอบ ต่างๆไปด้านหน้าบอน มีบ้านเราอยู่ตรงนั้นโรงเรียนไปจุดตรงนั้นว่าไปคือความบ้านของหมดทู
นุนปลานี้ เมื่อก่อนว่า เรา ล่างบ้านต้องให้ชนกันเข้าใจไหม ล่างบ้านต้องให้ชน
อีกจุดหนึ่งลาตะวันนาไปนู่น วันนี้ตะวันนาวันนี้ นี่ตำบล
นั่น ที่หลังก็จำตรงกลาง
เอาละ ทุกคนนี้อะไรได้บอกกัน
ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีระยะหมดแล้ว มันจะยาว 95.61 ลองไปวัดแล้วว่ามันได้ไหมมันมากกว่าหรือว่าน้อยกว่ามันคือ
วันนี้ก็จากบ้านได้ดีใจมากๆในเรื่องนี้
ถ้าว่าไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ไปอยู่ไหนเลยเนี่ย หมดแล้วนั่นเลยว่าเราต้องอยู่ต้องรวมหัวกันบัดนี้เพราะว่าที่ตรงนี้ที่เดียวแล้วสุดท้ายแล้ว
มีกำลังใจว่ามันเป็นจริงแล้ว
ความฝันเป็นจริงใช่ไหม
รู้สึกว่าสบายใจโล่งใจเพราะว่าอึดอัดตันใจมาตั้งนานแล้วปลำกันหลายคนเลยเนี่ยเรื่องนี้ว่างจะได้มาเป็นพันนี
บทเสร็จแล้วชาวบ้านรวมใจกันมีกฎกติกาเกิดขึ้นความสะอาดเรียบร้อยไม่ใช่ว่าสร้างอุตราอุราตาแต่ว่าหมู่บ้านนั้นต้องคุณด้วย
ความฝันของผมอยากให้ชุมชนนี้คือรัก สามัคคีกันแบบว่าคือเหมือนกับที่เราเคยทำมาจนว่าเสร็จอยากจะรบกันได้เป็นนั่นเลยครับ
พยายามให้มีความสามัคคี ในความฝัน ก็หมู่เรามีการสามัคคีและก็พัฒนา รักษาความสะอาดให้มาก และเมื่อก็ว่าต่อไป ดีขึ้นเลยเลย
ครับต่อหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่อหน้าพระเจ้า ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนต่อหน้าป่าต่อหน้าเขา ขอให้ปลูกชุมชนนี้จงมีความมั่นคงเจริญต่อไป ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาเลยนะ ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าคือยกบ้านนะ ไม่มีปัญหา คือตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่สิ่งเดียวคือการจัดการต่อไป คือการจัดการต่อไปในบริหารตรงนี้ กรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรงนี้คือบริหารหนึ่ง น้ำประปา ซึ่งกฎระเบียบในชุมชน ขยะ เรื่องนั้นเลย
ผมอยากให้นำเรื่องที่เราเรียนรู้จากหายนะภัยสึนามิเนี่ย ว่าเรื่องชุมชนเข้มแข็งนั้น คือยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดของชาติ ถ้าจะมองความเป็นชาติ มองที่ชุมชนเข้มแข็ง และช่วยกันทำตรงนี้ภายใน 5 ปีข้างหน้า ให้ชุมชนทั้งหมดทั้งประเทศเลยเนี่ยเข้มแข็ง เราจะเกิดสภาพชุมชนพอเพียงและสันติสุขขึ้น เหมือนสวรรค์บนดิน เราสามารถสร้างสวรรค์บนดินขึ้นได้ในบนพื้นที่ของเราที่นี่ แล้วร่วมมือกับประเทศต่างๆ ทั่วโลก เพื่อช่วยให้โลกทั้งโลกเนี่ยเป็นโลกแห่งสันติ